สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด สองจุดสอง นะครับ ในเรื่องของการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ในรูปทศนิยมนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ โจทย์บอกว่าให้เราเขียนเศษส่วนต่อไปนี้นะครับ ให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ครับ มีตัวส่วนเป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเราต้องนำจำนวนนับมาคูณนะครับ เพื่อให้ส่วนเป็น สิบ เป็นร้อย แล้วก็เป็น หนึ่งพัน นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เศษสามส่วนห้า เศษสามส่วนห้า นักเรียนต้องเอาอะไรมาคูณครับ ตัวส่วนถึงจะเป็น สิบ ครับ แน่นอนเราต้องเอา สอง มาคูณใช่ไหมครับ สองคูณตัวส่วนเราก็ต้องคูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า สามคูณสองเป็น หก ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย ห้าคูณสองเป็น สิบ นะครับ อ่า ส่วนเป็น สิบ ต่อไปส่วนเป็น หนึ่งร้อย อ่า ส่วนเป็น หนึ่งร้อย เราก็ต้องเอา สิบ มาคูณตัวส่วนใช่ไหมครับ อ่า สิบ คูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบ คูณหก เป็นเศษ หกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ต่อไปส่วนเป็น หนึ่งพัน อ่า เราก็ต้องเอา สิบ มาคูณ หนึ่งร้อย ถึงจะได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ อ่า คูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ หกร้อย อ่า เศษ หกร้อย ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองนะครับ เศษสองส่วนสิบ อ่า ตอนนี้มีส่วนเป็น สิบ แล้วนะครับ เราก็จะทำให้ส่วนเป็นร้อย วิธีการก็คือต้องเอา สิบ มาคูณใช่ไหมครับ ตัวส่วนถึงจะเป็น หนึ่งร้อย คูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบ คูณสอง ก็เป็นเศษ ยี่สิบ ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย อ่า นะครับ ต่อไปทำให้ส่วนเป็น หนึ่งพัน นักเรียนเข้าใจยังครับ เราก็ต้องเอา สิบ มาคูณใช่ไหมครับ เอา สิบ มาคูณ อ่า ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เศษ สองร้อย ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวอุ้มขอลบ อ่า ที่เขียนสีแดงไว้ก่อน ชึบ อ่า เขียนเพื่อให้นักเรียนได้มองเห็นภาพนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับเศษเก้าส่วนด้วยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เราก็ต้องทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมครับเอาอะไรมาคูณครับ เอา สี่มาคูณนะสี่คูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เป็น เก้า สี่ สามสิบหกเศษสามสิบหกส่วนด้วยหนึ่งร้อย ต่อไป ส่วนเป็น หนึ่งพัน แน่นอนเราก็ต้องเอาอะไรมาคูณครับเอาสิบมาคูณใช่ไหมครับ คูณสิบเข้าไป ชึบนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับเศษ สามร้อยหกสิบส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งข้อนะครับ ต่อไปข้อที่ สี่อ่าเศษสิบสาม เศษสิบสามส่วนด้วยยี่สิบ อ่ายี่สิบเกินสิบไปแล้วเราก็ต้องทำให้เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ อ่ายี่สิบก็ต้องคูณเลยครับคูณห้านะครับคูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยเหมือนเดิมนะครับ สิบสามคูณห้าก็จะได้เป็น เศษหกสิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ต่อไปส่วนเป็นร้อยแล้วก็ต้องส่วนเป็น หนึ่งพัน ก็ต้องเอาสิบมาคูณใช่ไหมครับคูณตัวส่วนแล้วคูณตัวเศษด้วยเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็น เศษหกร้อยห้าสิบส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อย สี่ข้อแล้ว ต่อไปข้อที่ห้า เศษ หกส่วนด้วยห้าสิบอ่าเศษหก ส่วนด้วยห้าสิบอย่าให้ส่วนเป็นร้อยข้อนี้ก็ไม่ยากครับก็เอา สองมาคูณใช่ไหมครับอ่าคูณสองตัวส่วนแล้วคูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นหกคูณสองเป็น สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อยอ่า ต่อไปเราก็ต้องเอาสิบมาคูณเข้าใช่ไหมครับอ่าเพื่อให้ส่วนเป็น หนึ่งพัน อ่าก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับส่วนด้วย หนึ่งพันอ่าเศษหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนด้วย หนึ่งพัน อ่าต่อไปข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกเศษสี่ส่วนร้อยอ่าเราก็ต้องทำส่วนให้เป็น หนึ่งพันอ่าไม่ยากเราก็เอาเอาแค่เอาอะไรมาคูณเข้าครับ นักเรียนเอา สิบมาคูณใช่ไหมครับอ่าสิบมาคูณ สิบคูณหนึ่งร้อยก็จะได้ หนึ่งพัน คูณตัวส่วนแล้วคูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สี่เศษสี่สิบส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดเศษสิบหกส่วนด้วยยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้าอะไรมาคูณส่วนถึงจะเป็นหนึ่งร้อยครับ ก็ต้องเอาสี่มาคูณใช่ไหมครับ สี่คูณตัวส่วนแล้วคูณตัวเศษด้วยนะครับ สิบหกคูณสี่อ่า สิบหกคูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทด สอง สี่ หนึ่งเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก เป็นหกสิบสี่ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ อ่า ต่อไปเราก็ต้องเอาสิบมาคูณนะครูไม่เขียนแล้วนะครับ สิบมาคูณ สิบคูณหกสิบสี่ ก็จะได้เป็น หกร้อยสี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ อ่า เริ่ม เริ่มง่ายแล้วทีนี้ นักเรียนก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ต่อไปข้อที่แปด เศษเท่าไหร่ครับ เศษยี่สิบสี่ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า เราจะทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน นะครับ เราก็ต้องเป็น หนึ่งพัน เราก็ต้องเอาเท่าไหร่ครับ เอามาคูณ เอาแปดใช่ไหม อ่า เอาแปดนะครับ แปดคูณตัวส่วนแล้วคูณตัวเศษด้วย ยี่สิบสี่คูณแปดก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ต่อไปเศษสิบสี่ส่วนด้วยสี่สิบ เศษสิบสี่ส่วนสี่สิบนะครับ เราเอาอะไรมาคูณดีถึงจะกลายเป็น หนึ่งร้อย อ่า ข้อนี้ยากขึ้นมานิดนึง เพราะว่าไม่มีจำนวนนับใดที่สามารถคูณสี่สิบแล้วได้หนึ่งร้อย เราต้องหารก่อนถูกต้องไหมครับ อ่า นักเรียนต้องหารก่อน หาร เอาอะไรมาหารดี ถึงจะทำให้เป็นหนึ่งร้อยได้ง่าย เอาสองมาหารก่อน ชึบ หารสอง อ่า หารสอง ก็จะได้เป็นเศษเจ็ด อ่า ผมขอเขียนด้านข้างแล้วกัน เอาใหม่นะครับ ชึบ ขอเขียนตรงนี้นะ เศษสิบสี่ส่วนสี่สิบ อ่า เอาสองมาหารนะครับ ก็จะได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบ เอ้ย ส่วนยี่สิบ ใช่ไหมครับ ก็หารสองเนาะ เศษเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบ อ่า พอได้เศษเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบแล้ว เราก็จะเอาอะไรมาคูณถึงจะเป็นหนึ่งร้อยครับ เอาห้ามาคูณเข้านะครับ ก็จะกลายเป็นเจ็ดห้าสามสิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ เราก็ได้เป็นเศษสามสิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือมันคูณไม่ได้เราก็ต้องหารก่อนนะครับ ทีนี้ส่วนเป็น หนึ่งพัน เราก็แค่เอาสิบมาคูณเข้าใช่ไหมครับ อ่า มันเติมศูนย์หนึ่งตัวได้เลยก็ได้ ก็จะเป็นเศษสามร้อยห้าสิบส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ อ่า ยากไหมครับ อ่า ไม่ยากนะครับ ต่อไปข้อที่ สิบนะครับ เศษสิบห้าส่วนหกสิบ อันนี้ก็คล้ายๆกัน ดูซิว่าเราจะเอาอะไรมาหารดีนะครับ อขอตรงนี้ด้วยกัน เศษสิบห้าส่วนหกสิบ เอาอะไรมาหารดีครับ เอาสามมาหารได้ใช่ไหมครับ ก็จะได้เท่ากับสาม ห้าสิบห้า สามคูณยี่สิบได้เท่ากับหกสิบ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยง่ายขึ้นโดยเอาห้ามาคูณใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นเศษ ยี่สิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ เศษยี่สิบห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยทำส่วนให้เป็น หนึ่งพัน ก็สิบมาคูณเข้าก็เติมศูนย์หนึ่งตัวได้เลยก็เป็นสองร้อยห้าสิบส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ เรียบร้อยสำหรับ ในส่วนข้อในส่วนที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ การเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นสิบเป็นหนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น ข้อสองนะครับ ให้เขียนเศษส่วนต่อไปนี้ในรูปทศนิยมนะครับ เดี๋ยวครูอุ้มขอตัดไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป ยังไงก็ฝากนักเรียนช่วยติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ